สวัสดีผู้เรียนทุกท่านวันนี้เราจะมาเรียน รู้เกี่ยวกับศาสนานะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศาสนาต่างๆอยู่นะครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมสำคัญ นะครับเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับของศาสนาต่างๆนะครับคุณครูก็จะยกมานะครับเพียงไม่กี่ศาสนานะครับก็จะเอาศาสนาหลักๆใหญ่ๆมานะครับ อ่าเราเริ่มกันเลยนะครับ หลักธรรมสำคัญนะครับเพื่ออะไรนะครับก็คือจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือเพื่ออยู่ ร่วมกันนะครับอย่างสันติสุข นะครับ อ่านี่คือพระพุทธศาสนานะครับอันนี้ที่นักเรียนเห็นนี่คือศาสนิกชนเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมนะครับฝึกจิตนะครับฝึกสมาธิบ่มเพาะจิตใจ นะครับอ่าต่อไปนะครับ หลักธรรมของพระพุทธศาสนานะครับที่คุณครูจะมาพูดนะครับหนึ่งนะครับเบญจศีลเบญจธรรมนะครับ เบญจศีลเบญจธรรมนะครับอ่านักเรียนดูนะครับมีเบญจศีลและก็เบญจธรรมนะครับ เบญจศีล นะครับเบญจศีลนะครับก็คือคำสอนที่เป็นข้อห้ามไม่ให้ปฏิบัติ นะครับ หรือเรียกง่ายๆคือละเว้นนะครับ เบญจธรรม นะครับเบญจธรรมนะครับ คือคำสอน นะครับที่เป็นข้อปฏิบัตินะครับนักเรียนจำหัวข้ออย่างนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายโดยพิสดารนะครับในลำดับต่อไป นะครับอธิปไตยสามนะครับนี่ครับความเป็นใหญ่ นะครับอธิปไตยสามนะครับความเป็นใหญ่ นะครับอ่า ต่อไปนะครับมิจฉาวนิชาห้านะครับ นะครับการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมนะครับหรือผิดศีลธรรม นะครับเนี่ยครับวนิชานะครับ มิจฉานี่แปลว่าผิดนะครับอ่าต่อไป อริยวัตถินะครับห้านะครับอริยวัตถิห้านะครับ หลักปฏิบัตินะครับหลักปฏิบัติที่นำไปสู่ความเจริญงอกงามนะครับนี่วัฒนะนะครับนี่ครับความงอกงาม นะครับในความเจริญงอกงามนะครับอ่าต่อไป โภคะนะครับโภคะ อาทิยะห้านะครับโภคะอาทิยะห้านะครับประโยชน์ที่ ควรถือ เอาจากโภคทรัพย์ นะครับอ่าต่อไป สารณียธรรมหกนะครับอ่า ธรรมที่เป็นเหตุให้ระลึก นะครับ เนี่ย นะครับ ธรรมเป็นเหตุให้ระลึกนึกถึงกันนะครับอ่าอันนี้คือหลักธรรมทางพุทธศาสนานะครับเดี๋ยวครูจะอธิบาย นะครับโดยพิสดารต่อไปนะครับ อ่าเบญจศีล นะครับเบญจะแปลว่าห้าเนาะนักเรียนเนาะศีลแปลว่าปกติเนาะ นะครับอ่าเบญจศีลนะครับก็คือข้อห้ามไม่ให้ปฏิบัตินะครับอ่าในที่นี้เขาใช้คำว่าข้อห้ามนะครับแต่แปลจริงๆแล้วนะครับแปลว่าเว้นนะครับงดเว้น นะครับเว้น นะครับ ก็คือศีลห้านะนักเรียน นะครับข้อหนึ่งเว้นจากการอะไรครับเว้นจากการฆ่าสัตว์ นะครับบางคนบอกว่าเว้นคือการห้ามไหม นะครับเว้นก็คือการงดเว้นนะครับไม่ได้บอกว่าห้ามเลยทีเดียวนะครับ อ้าวต่อไปข้อที่สองคือเว้นจากอะไรครับเว้นจากการ ถือเอาสิ่งของของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้ นะครับอ้าวสามนะครับประพฤติผิดในกามนะครับนี่นะครับประพฤติผิดในกามข้อที่สาม นะครับก็คือผิดลูกเมียคนอื่น นะครับ เอาต่อไปข้อที่สี่นะครับเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อโอ้เยอะแยะนะครับอยู่ในข้อสี่ทั้งหมด นะครับข้อที่ห้านะครับเว้นจากการดื่มสุรา นะครับสุรา นะครับน้ำเมานะครับดูดูนะครับ อ่าต่อไปนะครับ การดื่มสุรานะครับในข้อห้าเนี่ยนะครับก็คือรวมกับสิ่งเสพติดต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าสรุปแล้วคือข้อห้าคือสตินะครับเกี่ยวกับสตินะครับกินไปแล้วดื่มไปแล้วนะครับทำให้สติผิดเพี้ยนนะครับไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปเบญจธรรม เบญจธรรมเบญจะก็แปลว่าห้าเหมือนกันนะครับธรรมะปฏิบัติห้าข้อ นะครับหลักปฏิบัติ นะครับที่ดีงามห้าประการหนึ่งนะครับมีเมตตาเห็นไหมครับมนุษย์ต้องมีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐาน นะครับเห็นไหมครับอ้าว ต่อไปข้อที่สองนะครับสัมมาอาชีวะเห็นไหมครับ นี่เลี้ยงชีพชอบ นะครับประกอบอาชีพสุจริตนั่นเองนะครับ อ้าวต่อไปกามสังวรคือสังวรในกาม นะครับอ้าวข้อที่สี่มีสัจจะนะครับความ ซื่อตรงนะครับอ่า รับผิดชอบต่อคำพูดนะครับข้อที่ห้า นะครับมีสตินะครับสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว นะครับเห็นไหมครับมันจะเหมือนข้อห้านี่แหละครับก็ล้อๆกันมานะครับเมื่อดื่มสุราสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ นะครับมันก็จะหายไป นะครับเขาเลยบอกว่าเบญจศีล นะครับสิ่งที่ควรละตัวนี้นะครับเบญจธรรมสิ่งที่ทำให้บังเกิด นะครับทำให้เกิดนั่นเองนะครับอันนี้หลักธรรม ข้อแรกนะครับมีหกข้อนะครับอ่าอานิสงส์ของการรักษาศีลห้า นะครับ อ่าเห็นไหมครับ มีอยู่เจ็ดประการนะนักเรียนนะอ่าลองกลับไปดูนะครับมีอยู่เจ็ดประการนะครับ อ่าให้นักเรียนลองศึกษาดูอานิสงส์คือหนึ่งนะครับไม่ประสบความเดือดร้อนในภายหน้านะครับสองไม่ประสบ เนี่ยนะครับสองคือประสบความสำเร็จในการทำมาหากิน นะครับสามมีชื่อเสียง นะครับสี่องอาจนะครับไม่เก้อเขินในหมู่ของคนดีนะครับห้ามีสติก่อนตาย นะครับตายก็มีสตินะครับหกก็คือไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับไม่ตกนรก นะครับเจ็ดนะครับเป็นผู้บำเพ็ญศีลนะครับโดยสมบูโดยบริบูรณ์นะครับก็คือสมบูรณ์นะครับย่อมสิ้นกิเลสก็คือไม่มีกิเลสนั่นเองนะครับนักเรียนอ่ะต่อไปนะครับ อธิปไตยสามนะครับอธิปไตยนะครับแปลว่าความเป็นใหญ่นะครับสามประการ นะครับอ่าไตรเนี่ยไตรเนี่ยไตรแปลว่าสามนะครับความเป็นใหญ่สามประการหนึ่งอัตตาเออเห็นไหมครับอัตตาคืออะไรตนครับอัตตาคือตนอัตตะแปลว่าตน คือตนเป็นใหญ่ นะครับเช่นบริจาคเงินสิ่งของ นะครับให้ประกาศชื่อตนเองนะครับต้องการได้ประโยชน์ถึงธรรมนะครับอ่าดูนะครับ ก็คือบริจาคของแล้วก็เอ่อเอ่ยชื่อนามอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปโลกาธิปไตยอันนี้คือโลกเป็นใหญ่ นะโลกเป็นใหญ่นะครับจะทำความดีอะไรขึ้นอยู่กับคนอื่นเช่นจะบวชลูกหลานเนี่ยนะครับเออจัดงานใหญ่โต นะครับไม่มีเงินก็ไปยืมเขามาอย่างนี้เป็นต้น นะครับต่อไปธรรมาธิปไตยนะครับธรรมะเป็นใหญ่ นี่ครับธรรมะเป็นใหญ่นะครับ ก็หมายความว่า ทำดี นะครับเพราะเห็นแก่ความดีเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ ทำดีเพราะเห็นแก่ความดีนะครับก็คือบริจาคสิ่งของแล้วไม่ต้องให้คนอื่นประกาศนะครับว่าเราทำความดี นะครับสุด ก็เพื่อต้องการนะครับก็เพื่อต้องการให้ มีความสุขนะครับให้คนอื่นมีความสุขนะครับเช่นบริจาคของนู่นนี่นะครับไม่ต้องไปประกาศนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ธรรมาธิปไตยนะครับธิปไตยก็มีอยู่สามอย่างนักเรียนนะมีตนมีโลกนะครับนี่มีโลกแล้วก็มีธรรม นะครับอ่าต่อไปนะครับ หลักธรรมของพระพุทธศาสนานะครับอ่าต่อนะครับมิจฉาวนิชานะครับห้านะครับก็คือการค้าขายนักเรียนนะครับที่ไม่ชอบธรรม นะครับหรือผิดกฎหมายนะครับหนึ่งนะครับมีอยู่ห้าข้อนะครับหนึ่งการค้าขายอาวุธ นะครับ อ่าค้าขายอาวุธนะครับเช่นปืน นะครับเป็นต้นนะครับปืนระเบิดพวกอะไรเงี้ยนะครับ อ่าเขาเรียกว่าสัทธวนิชชา นะครับ สองการค้ามนุษย์ นะครับหรือค้าประเวณีนะครับอันนี้ไม่สมควรนะครับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับผิดศีลธรรมด้วยนะครับเขาเรียกว่าสัตตวนิชชา นะครับต่อไปการค้าสัตว์สำหรับฆ่าเป็นอาหาร เห็นไหมครับนี่ นะครับ เขาเรียกว่ามังสะนะครับวนิชชานะครับ อ้าวต่อไปสี่การค้าของมึนเมา และสิ่งเสพติดอื่นๆนะครับนี่ของมึนเมานะครับ เขาเรียกว่ามัชฌวนิชชา นะครับอ่าสุดท้ายนะครับห้า การค้ายาพิษ นะครับอันนี้เขาห้าม นะครับห้ามอ่าภาษาบาลีนะครับ อ่านว่า วิสวนิชชานะครับอ่าวิสวนิชชานะครับอ่าอันนี้ก็คือหมายความว่าการค้าที่ไม่ชอบธรรมหรือผิดศีลธรรมนะครับไม่สมควรทำ นะครับ การค้าเหล่านี้เห็นไหมครับการค้าเหล่านี้ไม่ควรทำ เพราะมีแต่ผลเสียหรือโทษ เห็นไหมครับอ่าต่อไป อริยวัตถิห้า นะครับ อ่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักปฏิบัติที่นำไปสู่ความเจริญงอกงาม นะครับอ้าวหนึ่งเลย นะครับมีศรัทธา นะครับงอกงามด้วยศรัทธานะครับ คือเชื่อในสิ่งที่ ควรเชื่อ นะครับ อ้าวต่อไปนะครับงอกงามด้วยศีล อ่าศีลนะครับก็คือรักษากายวาจาให้เป็นปกติ นะครับ อ่าต่อไปข้อที่สามคือสุตตะ นะครับอ่ามันศึกษาหาความรู้ นะครับอ่าฟังให้มากๆนะครับ ต่อไปข้อที่สี่คืองอกงามด้วยจาคะ นะก็คือการเสียสละบริจาคนั่นเอง นะครับห้าสุดท้ายนะครับงอกงามด้วยปัญญา นะครับปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นโดยแตกฉานอยู่ห้าข้อด้วยกันก็มีศรัทธามีศีล มีสุตตะมีจาคะมีปัญญานะครับเอาต่อไป เห็นไหมครับ หลักปฏิบัติห้าประการนี้ นะครับ ผู้ที่หวังความเจริญในตนนะครับเห็นไหมครับควรปฏิบัติให้ถูกต้องจริงจังและต่อเนื่องนะครับอ่าถูกต้องจริงจังและต่อเนื่องนะครับอ่าต่อไป โภคะอาทิยะห้านะครับอ่ามีอะไรบ้างนะครับแนวทางการใช้โภคะทรัพย์สินเงินทองของเราเนี่ยนะครับที่เป็นของใช้ นะครับอ่านะครับเราจะใช้มีแนวทางใช้ยังไง หนึ่งนะครับ เลี้ยงตนเองและครอบครัว นะครับใช้โภคทรัพย์เรานะครับเลี้ยงตนเองและครอบครัวนะครับให้มีความสุข นะครับสองคือบำรุงมิตร นะครับมิตรสหายเราเนี่ยให้มีความสุขสามเก็บไว้ นะครับเก็บไว้เป็นหลักประกันยามจำเป็นนะครับเวลาเจ็บ ไข้ได้ป่วยจะได้ใช้ได้นะครับ อ้าวสี่นะครับทำพลีกรรม นะครับคือสละทรัพย์นะครับเพื่อสงเคราะห์ญาติอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำบุญนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะครับให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเสียภาษีเป็นต้นนะครับ อ้าวต่อไปห้าอุปถัมภ์บำรุงสมณพราหมณ์ อ่าสมณพราหมณ์ นะครับอ่าโภคะอาทิยะห้านะครับก็จะมีอยู่ แนวทางการใช้โภคทรัพย์นะครับก็จะมีเลี้ยงตนบำรุงมิตรเก็บไว้นะครับทำพลี และก็อุปถัมภ์ นะครับ การใช้จ่ายเหล่านี้นะครับเพื่อก็ประโยชน์ นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเกิดความสบายใจนะครับทำให้ทรัพย์สินตัวเองเนี่ยมีประโยชน์และมีคุณค่า นะครับขึ้นนะครับ อ่าหลักสารณียธรรมหก นะครับอันนี้ออกข้อสอบเยอะมากนะครับบ่อยนะครับสารณียธรรมเนี่ยนะครับ ธรรมที่ก่อให้เกิดความรัก นี่ทำให้เกิดความรักเคารพต่อกันเห็นไหมครับ อ้าวหนึ่งอ่าข้อที่หนึ่งคือเมตตากายกรรม อ่าเมตตากายกรรม ก็คือการกระทำออกทางกายด้วยเมตตา นะครับ เมตตาวจีกรรม นะครับการแสดงหรือการกระทำ ทางวาจานะครับด้วยเมตตา นะครับสาม เมตตามโนกรรมนะครับการกระทำทางใจด้วยเมตตานะครับนี่ทางใจ นะครับด้วยเมตตานะครับ สี่ สาธารณโภคีนะครับการแบ่ง นะครับนี่ครับการแบ่ง ปันลาภที่ได้มาโดยชอบธรรม นะครับห้านะครับ ศีลสามัญญตา นะครับนี่เห็นไหมครับ การเป็นผู้มีศีลเสมอกัน นะครับอ้าวต่อไปหกนะครับ ทิฏฐิสามัญญตา นะครับ การมีความเห็นหรือทัศนคติที่ตรงกันนะครับอันนี้คือ นะครับมีความคิดเห็นหรือทัศนคติที่ตรงกัน นะครับทิฏฐินี่แปลว่าความเห็นนะครับนักเรียนครับ อ่าอันนี้คือสารณียธรรมหกนะครับ หลักธรรมนี้นะครับช่วยป้องกันการทะเลาะวิวาทนะครับแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะครับแล้วก็สร้างความสามัคคีให้เกิดในสังคม นะครับ อ่า นะครับนักเรียนลองลองบอกชื่อหลักธรรมดีครับว่าเอ๊ะการค้าขายที่ผิดศีลเนี่ย นะครับ อ่าอันนี้หลักธรรมทางพุทธศาสนานะครับนี่เห็นไหมครับ มิจฉา นะครับวนิชาห้านะครับเห็นไหมครับอันนี้ค้าขายผิด เอาต่อไป หลักปฏิบัติที่นำไปสู่ความเจริญนะครับเห็นไหมครับ อ่าอริย วัตถิห้านะครับอ่าต่อไป ข้อที่สามนะครับ เบญจธรรมนะครับ ให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามนะครับอ่าต่อไป แนวทางการใช้โภคทรัพย์ครับ อ้าวโภคะอริยะห้านะครับ อ้าวต่อไปความถือตนโลกและธรรมเป็นใหญ่ครับอ่าอะไร อ่าอธิปไตยสามนั่นเองนะครับ เอาต่อไปไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบาป อ่าคืออะไร อ่าเบญจศีลนั่นเอง สุดท้ายนะครับข้อที่เจ็ดธรรมที่เป็นเหตุให้เกิด อ่าความรักและความเคารพต่อกันคืออะไรครับ อ่าสารณียธรรมหกประการนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้กัน นะครับ หลักธรรมของทุกศาสนานะครับก็คือมุ่งสอนให้ศาสนิกของตนเองนะครับเป็นคนดี นะครับหากทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตัวเองนับถือแล้วนะครับก็จะช่วย นะครับให้สังคมเนี่ยนะครับ อยู่อย่างสันตินะครับตัวอย่างหลักธรรมนะครับตัวอย่างหลักธรรมเช่น นะครับพระพุทธศาสนา นะครับพระพุทธศาสนาเนาะ นะครับก็จะมีเรื่องเบญจศีลเบญจธรรม นะครับอ่าอธิปไตยสาม มิจฉาวนิชาห้า อ่าแล้วก็โภคะอาทิยะห้านะครับแล้วก็สุดท้ายคือสารณียธรรมหกนะครับ อ่าดูศาสนา คริสต์บ้างนะครับ ศาสนาคริสต์นะครับตัวอย่างหลักธรรมก็คือบัญญัติสิบประการนะครับความรักเห็นไหมครับอ่าศาสนาอิสลาม นะครับตัวอย่างหลักธรรมนะ หลักจริยธรรม นะครับหลักศรัทธาหกหลักปฏิบัติห้านะครับนี่คือหลักธรรมอ่ะลองศาสนาสุดท้ายบ้างนะครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับคืออาสมสี่ อ่าหลักธรรมสิบประการ นะครับอ่า ครับ การสอนชุดนี้นะครับ ก็ ใช้เวลามาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ฝาก นะครับให้นักเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ฝากผู้เรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่าเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ